ระยะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับโชคชาลีครับผมสวัสดีครับ
ตกของเสียงได้นะครับ
ครับสวัสดี
ป๋าครับ
แล้วก็
ครับ
ผมสวัสดีครับผมป๋าครับวัน
sub เป็นเอส
ครับ
บี
นี้มี
สวัสดีครับ
หนึ่งแปดนะครับ
ชุดอะไรมาบ้างครับป๋าครับเดี๋ยวแนะนำเลยครับผม
เดี๋ยวทดลองฟังดูนะครับ
วันนี้นำเซตสี่คูณสี่มาครับ
ชุดอะไรมาบ้าง สี่คูณสี่เนาะครับผม
ครับก็
เมื่อกี้แวบๆผมเห็นป๋าโด่งมานะ
ตู้เบสจะเป็นตู้ออเดอร์เก้า
ออเดอร์เก้าคือ
ครับขอต้อนรับนะป๋าโด่ง
ครับผม
ของ
ของเรานะครับ
ที่โด่งดังนะครับเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมครับป๋า
เห็นแวบๆมาอยู่นะไม่รู้หายไป
ใช่ครับใช่
ครับผม
ไหนแล้วนะ
ที่วันนี้เดินสาย
อ่านะครับ
มาเริ่มแล้วครับ
demo
เดี๋ยวป๋าพาไปดูหน่อยครับผมป๋าครับ ดอกที่ใส่ใส่อะไรครับข้างในนี่
ไอดอกตัวนี้เป็นดอกอ่าตูมตามครับ
ดอกตุมตามเนาะ
ปกติผมจะใช้ดอกระห่ำพอดีอ่าผมจะคืนให้เขาแล้วก็เลยถอดให้เขาคืน
อืมครับผม อ๋อครับผมตัวนี้ก็ถือว่าหนักแน่นนะครับ
ครับ
อ่ากี่วัตต์นะครับป๋าตัวนี้ดอกที่ใส่
ตัวนี้ สองพัน วัตต์
สองพันวัตต์เนาะ
เป็นร้อยห้านิ้วครับ
ไว้ห้านิ้วด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ออก demo เลยนะครับ
ใช่ครับ
ราคามียังครับป๋าราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สเปคนี้ก็ สามพันสี่ร้อย ครับตู้เปล่า
ตู้เปล่าสามพันสี่ถ้าเกิดว่าพร้อมดอกนะครับ
ครับ พร้อมดอกก็ เก้าพันห้าร้อย ครับ
ห้าพันห้านะครับอ่าใครสนใจสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับทางเซียวนะครับโชคชาลีนะครับราคาก็ตามนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนเสียงกลางล่ะครับป๋าในชุดนี้
เสียงกลางชุดนี้ผมใช้ดอกระห่ำครับ
ดอกระห่ำนะครับดอกระห่ำเนาะ
ดอกระห่ำแล้วก็เสียงแหลมผมจะคอมห้าศูนย์สองได
คอมห้าศูนย์สองไดนะครับผม
เป็นปากไลเล่ครับ
ครับผมอันนี้เป็นระบบกี่ทางครับป๋า
สามทางครับ
สามทางเนาะโอ้เล่นสามทางเลยครับป๋าโอเคครับราคาหนึ่งใบมีครับป๋า
ตัวนี้ตู้เปล่าใบละ
ราคาเท่าไหร่
สามพัน ที่ถ้าพร้อมดอกก็ใบละ แปดพันห้าร้อย ครับ
โอ้โอเคนะครับผมอ่าตามนี้เลย
ไม่มี network นะครับ
ไม่มี network ด้วย
ครับ
<laughs> ใช้ processor จัดการเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
ครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูด้านนู้นครับป๋าครับผมครับผมสำหรับ power amp ก็เป็นตัวอะไรครับ
ครับ ครับ power amp ก็ ปีนี้ผมใช้ตัวนี้ demo ทั้งปีเลยครับก็เป็นของช่างตู้ครับ
ครับผม
เอ็ม ดี เอส ทู เอฟ พี หมื่นสี่
M อืมครับผม
ตัวนี้สเปคก็ เจ็ดพัน วัตต์ที่สองโอห์มต่อข้างครับ
เจ็ดพันวัตต์ที่สองโอห์มต่อข้างนะครับผมก็คือสองแท่นนี้ก็คือขับทั้งเบียดเนาะ
ครับ อันนี้เบสครับข้างละสองแล้วก็กลางข้างละสี่แล้วก็แหลมข้างละสี่ผมใช้สามทาง
ข้างละสอง ครับผม อืมครับผมสามทางเนาะครับผมในสองแท่นจบเลยนะครับ processor ใช้เป็นของมารานี่ใช่ไหมป๋า
ใช่ครับ มารานี่สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ Plus ครับตัวใหม่
อ๋อ ตัวใหม่เลยนะครับ <laughs> ครับผมแล้วก็มิกเซอร์ก็เป็น
ตัวเก้าสิบหก เค
เอ็กซ์แอร์
เอ็ก ไอสิบหก ครับ
สิบหกครับผมอันนี้ก็คือเป็นชุดของป๋าเนาะอันนั้นก็อีกชุดหนึ่งเนาะโอเคครับผมไมลอยก็เป็นของไมโครเทคนะครับสองหนึ่งดีนะครับผมก็ใครสนใจสนใจนะครับตู้ลำโพงนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับอันนี้ชุดหนึ่งครับ ใช่ครับตองหนึ่ง
ซี แอล โชคชาลีก็ สั่งกับป๋าได้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับค่ายดังนะครับจากเมืองสุรินทร์เนาะครับเนาะป๋าเนาะ
ใช่ครับอำเภอสังขะครับ
อำเภอสังขะนะครับก็โด่งดังนะครับแล้วก็ชื่อเสียงเนี่ยไม่ธรรมดาถ้าเกิดว่ามีคนสนใจสนใจตู้ของป๋านะครับมีช่องทางการติดต่อทางไหนได้บ้าง
ก็ Facebook ก็โชคชาลีซาวเครื่องเสียงเมืองช้างครับภาษาไทยเลย
โชคชาลีซาวเลยเนาะ ครับผม
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์
ครับผม
ครับ
ก็โอเคนะครับก็ขอบคุณป๋ามากครับที่ให้คำแนะนำครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอเคไหม
Bring your